สวัสดีครับ LOFT MODIFY ครับรถตลาดนาทองเจริญลำลูกกาคลอง2ครับ พาชม Ford Ranger 2016 ยก 4 นิ้วครับนะฮะ คันนี้ก็เรียบๆหรูๆครับนะยก 4 นิ้วล้อขอบ 22 ยาง 37 นะครับเนี่ยชุดยกออปชั่นครับปีกนกออปชั่นโช้คเป็น Hot Bit sub tank ปรับ 8 ระดับครับ เนี่ยล้อเป็น XF Off Road ครับยางแอมไท37 นิ้วคูณ 13.5 22 ครับล้อเป็น XF ครับ 22คูณ12 Offset -44 ฮะ กับโปรเจกต์นะฮะคอนเทนต์ที่บอกว่าแต่งแบบดูเรียบหรูครับ จัดไปฮะ นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะเป็น F150 แล้วคันนี้ฮะนี่-44 ล้นประมาณนี้ฮะใครที่ชอบสายล้นก็จัดไปนะครับ สกู๊ปหน้าทรงสี่เหลี่ยมครับฝากระโปรงฮะดูน่ารักนะครับ ดูลงตัวกับสกู๊ปเล็กๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะ รอบๆครับบรรยากาศ ตอนเย็นฮะแล้วก็รถสวยๆครับใครที่ไม่ชอบโหดมากก็แนวนี้ฮะติดคิ้วล้อ 9 นิ้วนะครับนี่ฮะ ล้อ XF ยาง 37 นะบันไดไฟฟ้า e-board นะครับเดี๋ยวดูบันไดไฟฟ้ากัน นะฮะบันไดไฟฟ้า e-board นี่ครับบันไดไฟฟ้า พับเก็บนี่ครับบันไดไฟฟ้า e-board ครับผมนะคิ้วล้อ 9 นิ้วนะครับนะทุกทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ ท่อนะครับคันนี้เป็นท่อ HKS นะฮะ Exhaust System ครับด้านหลังนะฮะเดี๋ยวพาไปชมครับกันชนท้าย GDD ครับนี่รอบคัน นะฮะ มุมด้านล่างด้านข้างนะครับนี่เสยขึ้นครับเป็นแบบนี้ครับสำหรับใครที่ชอบสายสูงครับยก 4 นิ้ว 5 นิ้วครับกับชุดยก Option 4 Wheel Drive ครับนะฮะชุดแอปโช้ค Absorber เป็นของ Hotbit นะครับข้างหลังก็บอก 60 ครับเนี่ยใหญ่ๆโตๆแบบนี้ฮะ กันชนท้าย GDD ครับนะฮะในเครือ Option 4 Wheel Drive พร้อมไฟถอยครับนี่ จบเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะใครที่สนใจก็เรียนเชิญครับคลิปนี้เร็วนิดนึงครับแสงที่จะหมดฮะ <laughs> ส่งรถตอนเย็นๆก็เป็นลักษณะนี้แหละ นี่ฮะกันชนท้าย สวยงามครับเดี๋ยวพาชมใกล้ๆฮะ นี่ครับกันชนท้าย GDD ครับราคา 7,900 บาทพร้อมไฟถอยนะครับงานตัดพับจาก Option 4 Wheel Drive ฮะ สวยงามครับเสร็จอีกหนึ่งคันครับ ชุดยก สีสวยครับสีค้อนระเบิดเดี๋ยวไปดูกันครับชุดยกเดี๋ยวผมพาชม นะครับด้านล่างชุดยกแล้วก็โช้คอัพต่างๆครับ นี่ฮะ ชุดยกเป็นแบบนี้ครับนะสีระเบิดครับหรือสีค้อนครับนะชุดดอกเพลาต่างๆครับเพลาขับตัวเกียร์ฝาก ยาวๆแบบนี้ฮะ โช้คอัพครับสปริง KK1 เบอร์ 650 ครับ ใครที่สนใจงานแบบนี้ฮะเป็นงานที่เรา คุ้นนะฮะเป็นงานที่เราชินเราทำกันมาตั้งแต่ 2-3 ปีแล้วตอนนี้ก็ยกไปเยอะมากมายฮะ ก็โอเคนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับกับ LOFT MODIFY ครับผมเต้ LOFT MODIFY ฮะฝากอีกหนึ่งคันนะครับนะเป็นแนวทางท่านที่อยากได้หรูๆเรียบๆและดู บึกบึนดูใหญ่โตก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับกับคอนเซปต์ สูงใหญ่ เรียบหรูว่างั้นนะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ